สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะวันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่จ๋าวันนี้แม่บ้านค่ะพี่พบกันกับ EP แบ่งปันยามเย็น EP ที่ 281 กันแล้วนะคะ ฝากพี่ๆค่ะที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยนะคะ ช่องทางสำหรับการติดต่อค่ะพี่จ๋า 0849158065 ส่งฟรีมีปลายทางค่ะ ถูกใจสนใจนะคะ พี่สามารถต่อสายทักไลน์ค่ะ เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์นะคะพี่จ๋าแอดไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้ค่ะ สะดวกปลายทางค่ะพี่โทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้ค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านจะส่งพัสดุให้ค่ะ แบ่งปันยามเย็นนะคะพี่จ๋า EP 281 ค่ะ วันนี้ก็มีพระให้พี่ๆได้รับชมกัน 1 ชุดค่ะ หมายเลขที่ 1 เป็นเหรียญหลวงพ่อทันใจปี 13 ค่ะ เขียนว่ารุ่นพิเศษหลวงพ่อทันใจปี 2513 ค่ะพี่ หมายเลข 1 300 บาทเก่าสวยค่ะ หมายเลขที่ 2 เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อทาค่ะ หลวงพ่อทาหมายเลข 2 300 บาทค่ะ พ่อทาวัดพเนียงแตกนะคะพี่ เก่าสวยเลยนะคะพี่จ๋าหมายเลขที่ 2 ค่ะ หมายเลขที่ 3 เป็นหนุมานเนื้อผงหลวงพ่อกวยหลังยันค่ะพี่ หนุมานนะคะพี่จ๋าเป็นเนื้อผงค่ะ หลวงพ่อกวยนะคะพี่จ๋าด้านหลังมีอักขระลายยันชัดสวยค่ะ แบ่งปันพี่ๆที่ 300 บาทหมายเลข 3 ค่ะ หมายเลขที่ 4 ค่ะพี่จ๋า นี่ค่ะ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อโตวัดป่าเรไรค่ะ หล่อพ่อโตวัดป่าเรไรหมายเลข 4 ค่ะ เหรียญหล่อเก่าสวยหลวงพ่อโตวัดป่าเลไลนะคะพี่ หมายเลขที่ 5 เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะพี่จ๋า หลวงปู่ทวดด้านหลังเป็นพระอาจารย์นองค่ะ หมายเลข 5 ค่ะพี่ เหรียญหลวงปู่ทวดหลังพระอาจารย์นองปี 38 ค่ะ อาจารย์นองวัดทรายขาวนะคะพี่ 300 บาทเก่าสวยค่ะ หมายเลขที่ 6 นะคะพี่จ๋า 6 เป็นเตารีดหลวงปู่ทวดค่ะ ปี 08 นะคะพี่จ๋าองค์สีทองเล็กๆค่ะพี่ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ปี 08 เป็นเตารีดองค์เล็กสีทอง 300 บาทค่ะ หมายเลข 6 เป็นปรก 8 รอบหลวงปู่ทิมค่ะ เหรียญปรก 8 รอบนะคะพี่จ๋าหลวงปู่ทิมค่ะ ปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะพี่ปก 8 รอบปี 2518 ค่ะเก่าสวยนะคะพี่จ๋าหมายเลขที่ 7 300 บาทค่ะ หมายเลข 8 เป็นพระกิ่งหลวงปู่ทิมค่ะ กิ่งปู่ทิมด้านหลังมีการตอกโค้ดนะคะพี่จ๋า ปู่ทิมวัดละหารไร่หมายเลข 8 ค่ะ หลังตอกโค้ดนะคะพี่ นี่ค่ะใต้ฐานมีร่องรอยการตอกหมายเลข 1552 นะคะพี่เก่าสวยหมายเลขที่ 8 ค่ะ หมายเลขที่ 9 นะคะพี่จ๋าเป็นรูปหล่อหลวงพ่อปไหลค่ะ รูปหล่อพ่อปไหลหมายเลข 9 เก่าสวยนะคะพี่จ๋า300 บาทหลวงพ่อปไหลหมายเลข 9 ค่ะ หมายเลข 10 นะคะพี่นี่ค่ะ 10 เป็นเหรียญจอบหลวงพ่อปไหลค่ะพี่จ๋ามีร่องรอยการเจาะรูค่ะ จอบพ่อปไหลนะคะพี่จ๋ามีเจาะรูด้านหลังเรียบมาแบบนี้เลยค่ะพี่ เก่าสวยแบ่งปันอยู่ 300 บาทนะคะพี่จ๋ามาแบบเก่าๆหมายเลขที่ 10 ค่ะ 11 เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมค่ะพี่จ๋าพ่อเดิมวัดหนองโพค่ะพี่ เป็นรูปหล่อมาในเลี่ยมค่ะ พร้อมเลี่ยมพร้อมใช้งานนะคะพี่จ๋า300 บาทค่ะ ใต้ฐานมีรอยจานนะคะพี่จ๋ารูปหล่อหลวงพ่อเดิมค่ะ มีร่องรอยกันจานค่ะพี่ หมายเลข 11 300 บาทค่ะ หมายเลข 12 นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อโตค่ะ วัดบางพลีใหญ่ในนะคะพี่จ๋า เหรียญหลวงพ่อโตวัดบางพลีใหญ่ในค่ะ300 บาทหมายเลข 12 เก่าสวยค่ะ หมายเลข 13 นะคะพี่เป็นปิดตาหลังแบบค่ะ พระปิดตาหลังแบบหมายเลข 13 ค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าปิดตาหมายเลข13 300 บาทค่ะ14เป็นปิดตาเช่นกันนะคะพี่จ๋าเนื้อโลหะเก่าๆค่ะ มีอักขระลายยันนะคะพี่จ๋าปิดตาค่ะพี่ ด้านหลังมียันเต็มค่ะ แบ่งปัน300 บาทปิดตาหมายเลขที่14เก่าสวยค่ะ15เป็นปิดตาเนื้อผงคุกลักค่ะพี่จ๋าองค์เล็กนะคะพี่ พระปิดตาเนื้อผงคุกลักค่ะเป็นองค์เล็กเก่าสวยแบบนี้เลยค่ะ แบ่งปันที่300 บาทพระปิดตาเนื้อผงคุกลักค่ะพี่หมายเลขที่15นะคะพี่จ๋า เก่าสวยค่ะ16นะคะพี่เป็นนางกวักหลวงปู่บุญเนื้อเมฆพัดค่ะ นางกวักนะคะพี่จ๋าหลวงปู่บุญค่ะพี่เป็นเนื้อเมฆพัดเก่าสวยเลยค่ะพี่จ๋ากวักเงินกวักทองเรียกทรัพย์นะคะพี่ด้านหลังมีอักขระลายยันนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ หมายเลขที่17ค่ะพี่17เป็นพระวัดอนงเนื้อเมฆพัดนะคะพี่จ๋าพระวัดอนงค่ะ เป็นเนื้อเมฆพัดพิมพ์สองหน้านะคะพี่แบ่งปันอยู่300 บาทหมายเลข17ค่ะ พระวัดอนงเก่าสวยค่ะพี่จ๋าเป็นพิมพ์สองหน้านะคะพี่แบ่งปันที่300 บาทหมายเลข17ค่ะ18เป็นพระลีลาเม็ดขนุนค่ะพี่จ๋า ลีลาเม็ดขนุนหมายเลข18 300 บาทค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขนะคะพี่จ๋าพระลีลาเม็ดขนุนค่ะ เรดอกมะขามมีมาโชว์นะคะพี่จ๋าหมายเลขที่18 300 บาทค่ะ19นะคะพี่19เป็นหลวงพ่อฉุยค่ะ เหรียญหลวงพ่อฉุย2465ค่ะพี่พ่อฉุยหูเชื่อมนะคะพี่จ๋า แบ่งปันอยู่300 บาทหลวงพ่อฉุยหมายเลข19ค่ะ หมายเลข20นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบค่ะ หลวงพ่ออีนะคะพี่จ๋าพ่ออีวัดสัตหีบเก่าสวยค่ะพี่ ถูกใจสนใจนะคะพี่จ๋าสามารถต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขกันเข้ามาค่ะ 0849158065 ต้องการรูปถ่ายแอดไลน์ได้เลยนะคะพี่หมายเลข20 300 บาทค่ะ21เป็นพระปิดตานะคะพี่จ๋าพระปิดตาหลวงพ่อเกิดค่ะพี่ หลวงพ่อเกิดวัดบางเดื่อค่ะพี่จ๋าเป็นปิดตาเก่าสวยเลยค่ะพี่เนื้อโลหะนะคะพี่ หลวงพ่อเกิดนะคะพี่จ๋าวัดบางเดื่อปิดตาหมายเลข21ค่ะ300 บาทนะคะพี่22เป็นปรกจตุคามปี32ค่ะ ปรกจตุคามนะคะพี่จ๋าปี2532ค่ะพี่ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าปรกจตุคามปี32ค่ะ แบ่งปันพี่ FC 300 บาทหมายเลขที่22ค่ะ23เป็นเหรียญจอบหลวงพ่อเงินค่ะพี่จ๋า จอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะคะพี่จอบพ่อเงินค่ะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าปี16ค่ะพี่ แบ่งปันพี่ๆที่300 บาทเหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อเงินค่ะ ปี16 300 บาทเก่าสวยค่ะ24นะคะพี่24เป็นรูปหล่อพร้อมเลี่ยมค่ะ หน้าตามาชัดสวยเลยค่ะพี่จ๋ารูปหล่อหลวงพ่อเงินมาในเลี่ยมนะคะพี่จ๋าพร้อมเลี่ยมพร้อมใช้งานค่ะ หลวงพ่อเงินเก่าสวยค่ะพี่เป็นรูปหล่อนะคะพี่จ๋า แบ่งปันที่300 บาทพร้อมเลี่ยมค่ะพี่จ๋าหมายเลขที่24นะคะพี่เก่าสวยค่ะ25เป็นรูปหล่อสมเด็จโตค่ะพี่จ๋าสมเด็จโตหลวงปู่นาควัดระฆังปลุกเสกค่ะพี่รูปหล่อสมเด็จโตหลวงปู่นาคปลุกเสกนะคะพี่จ๋าเป็นหล่อเก่าๆนั้นหลังมียันแบบนี้เลยค่ะ300 บาทนะคะพี่หมายเลข25ค่ะ รูปหล่อสมเด็จโตนะคะพี่จ๋า300 บาทเก่าสวยเลยนะคะพี่หมายเลข25ค่ะ26นะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญพระธาตุจังหวัดชัยนาทนะคะพี่พระธาตุพระบรมธาตุนะคะพี่จ๋า เหรียญพระบรมธาตุชัยนาทนะคะพี่ เก่าสวยค่ะแบ่งปันพี่ FC 300 บาทพระบรมธาตุชัยนาทนะคะพี่27เป็นพระสมเด็จค่ะพี่จ๋า สมเด็จเก่าพิมพ์เส้นได้หมายเลข27ค่ะ เนื้อเก่าสวยนะคะพี่สมเด็จเก่าพิมพ์เส้นได้ค่ะ300 บาทหมายเลข27ค่ะ 28นะคะพี่จ๋าเป็นสมเด็จเก่าเช่นกันนะคะพี่ สมเด็จหมายเลข28ค่ะ นี่ค่ะ เหมือนมีการปั๊มตรานะคะพี่จ๋าปั๊มตรามาแบบนี้นะคะพี่เห็นลางๆค่ะ แบ่งปันที่300บาทหมายเลข28ค่ะ29เป็นพระสมเด็จเช่นกันนะคะพี่จ๋าเนื้อเก่าสวยค่ะ1องค์300บาท2องค์500บาทนะคะพี่ ถูกใจสนใจสามารถต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขกันเข้ามานะคะพี่จ๋าติดต่อกันได้เลยค่ะพี่ หมายเลขที่29 300บาทค่ะ หมายเลข30ค่ะพี่จ๋าเป็นสมเด็จเก่ามีร่องรอยการลงรักค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าหมายเลข30ค่ะ1องค์300บาท2องค์500บาทค่ะพี่ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขนะคะพี่จ๋าติดต่อแม่บ้านกันเข้ามาค่ะวันนี้ก็ขอ ฝากพี่ๆ FC ที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้ด้วยนะคะช่องทางสำหรับการติดต่อนะคะพี่จ๋า 0849158065 ส่งฟรีมีปลายทางค่ะถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยค่ะพี่วันนี้ก็ขอจบคลิป EP 281 ไว้เพียงเท่านี้สวัสดีจ้า